Around the Dale จ้าเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกันนะโอ้โอ
ตัวตัวตัวนะโอ้โอ้ ฮะ
สวัสดีครับ
ตัว
พวกเรา Around the Dale วันนี้ป๊าป๊าได้ครับ วันนี้น้องเดลมาทำอะไรครับผม
มีอันนี้
รีวิวอะไร
นี่
นี่ โล่กัปตันอเมริกา อืม Civil War ด้วย นี่เอาบังหัวเดลเอาบังหัวเอาป๊าเอาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่ ไหนล่ะไหนล่ะ อ่าฮะของ เขาบอกว่า อายุห้าขวบขึ้นไปนะครับน้องเดียวเท่าไหร่แล้ว สองขวบครึ่งอ่าคูณสองก็ห้าพอดีไม่เป็นไร นี่นะครับมันจะมีปลอกแขนให้เป็นแม่เหล็ก แล้วก็มีโล่เป็นแม่เหล็กครับโอ้โห สามารถติดไว้ได้อ่าเรามาดูกันเลยดีกว่า อืมวันนี้น้องเดียวก็ใส่ชุด กัปตันอเมริกามาด้วยเท่ไหม
เท่
แกะเลยดีกว่าแกะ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 ปลอกแขนก่อน เอาติดมาเอาแกะก่อน ติดมายังไงเนี่ยเอาเอาเอา เอาแกะอย่างนี้หน่อยครับเก็บกล่องไว้เรียกชี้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 เพราะเราเอากล่องไปใช้สร้างของเล่นต่อ นี่มาแล้วแกะแล้วตรงนี้ นี่มาแล้วน้องเดล อันแรกนะครับเป็นปลอกแขนนี่ปลอกแขนเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวใส่ข้างไหนข้างขวาดีกว่าเท่กัปตันอเมริกาเขาใส่ข้างขวา ใส่เข้ามา
นี่ เอ๊ะว่าจะเป็นยังไง
ก็นี่ไงลูกมันเป็นโอ้โหมันเล็กมันใหญ่มากสำหรับเดลเดลเลยเนี่ย นี่เขาให้ ติดไว้ยังไง
ไว้แต่ลูกป้า
อ่านี่นี่ใส่อย่างงี้อ่านี่อย่างนี้เท่ไหมครับ นี่เดี๋ยวยืนหน่อย นี่อ่า มาแล้วนี่ครับเราก็จะเอาโล่มาใส่เดี๋ยวต่อ แกะ อืมกล่องมันก็ นี่โล่มันก็จะมีแม่เหล็กอยู่ นี่ไม่ต้องจับโล่ก็ติดอยู่ที่มือเห็นไหม นี่ไงเสร็จแล้วก็ออกมาชอบโยนฟิวกัปตันอเมริกาเป็นอย่างนี้เลยนะโล่ติดอยู่ที่มือเลยหนักไหมเดล ยกโชว์สิ นี่ไงล่ะเท่ไหมเท่ไหม เดี๋ยวป๊าใส่ให้ดูดีกว่าน้องเดลมันถือไม่ไหวมันหนักใช่ไหม หนัก โล่ โล่มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่มันมีตัวที่เป็นแม่เหล็กนี่ก็ตัวที่เป็นแม่เหล็กมันจะหนักนะป๊าใส่ให้ดู ป๊าอยากเล่น ว้ายใส่ข้อมือป๊าไม่ได้แล้วเนี่ย ข้อมือป๊าใหญ่มาก อุ้ยใส่ได้ใส่ได้
วิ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 มามืออยู่ไหม
มือเดียวเล็กใส่ไม่ได้ นี่ เท่จริงๆเสร็จแล้วก็ติด
ดูใจไม่ใจ
นี่ไงล่ะกัปตันอเมริกา นี่โอ้โห เท่จริงๆเลย หลุดเลยหลุดเลย
แต่ว่าป๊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 าแต่ไม่ว่าแต่ตาดี
โอเคโอเค
เป็นโล่กัปตันสิ
อ่ะให้ให้กัปตันอเมริกาใส่แล้วกันอ่ะกัปตันอเมริกามาใส่เร็ว ตกลงหนูเป็นกัปตันหรือเป็นไอรอนแมนเนี่ยฮะ เป็นกัปตัน โอ้โหมาแล้วครับกัปตันอเมริกา นี่มีโล่ด้วย เอา เอาไม่ใช่เล่นอย่างนี้ เล่นยังไงต้องเล่นยังไงเขาติดเอาไว้อย่างนี้นี่ เอาไว้ป้องกันลูกเอาไว้ป้องกันเวลาแม่ตีอ่ะ หนูก็เอากันไว้แม่ตีแบบแปะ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 เดี๋ยวเอาที่กันไว้อิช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  นะครับแม่ก็โอเคนะ แข็งแรงแข็งแรง นี่โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแตก ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊าเป็นคู่ต่อสู้ของเดลเลยนะครับ
อา อาจะมาแล้ว
ป๊าป๊ามาแล้วนี่ ไปยิงกันนะ โอ้ เดินกระเดินเดี๋ยวมีโล่เดี๋ยวก็ถือโล่กันดิ ถือไว้ถือไว้ อืม ถือโล่ขึ้นมาถือโล่ขึ้นมามากัน อืมนี่ไงล่ะ นี่นะครับผมทีมไอรอนแมน นี่เป็นทีม กัปตัน <laughs> ส่วนใครอยากดูรีวิวเจ้าถุงมือนี้ก็ ไปดูได้ที่คลิปแกะไข่มาเวลนะครับผม สำหรับวันนี้ เราสองคนต้องขอลาไปต่อสู้กันก่อนให้สมกับเป็นศึกของ Civil War บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บา
ย
ยจุ๊บด้วย <laughs>